สวัสดีทุกท่านนะคะเนาะ วันนี้มาเจอกันกับลาวสูตรที่2นะคะ ที่เราคำนวณกันไปนะคะในวัน ที่30นะคะเนาะ ผลออกนะคะ ออกกันที่261นะคะข้างล่าง72นะคะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ เด่น9นะคะ ไม่มา0ไม่มานะคะมาเข้าโซน1นะคะเนาะ ก็คือ1นี้นะคะ แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆเนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มาดูในชุดนะคะ แอดเลือกที่51นะคะ60นะคะ อันนี้ เฉียดกันไปนะคะส่วนในชุดสาย7เนาะ แอดเลือกให้ที่9กับ0นะคะเนาะแอดไม่ได้เลือกโซน7ให้นะคะ มาเข้าชุดนี้เนาะ829202นะคะ <laughs> มาโผล่72นะคะเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ส่วน61แอดไม่มีนะคะเนาะ มาเริ่มกันใหม่ในวันที่2นะคะกับ หวยลาวสูตรที่2เนาะ ในวัน ที่ พฤหัสนะคะ มาดูชุดแรกวันนี้เนาะ ที่ติดนะคะ9 0 1 2นะคะ โอ้โห วันนี้ จะมาโซนนี้กันหรือเปล่าเนาะ นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูลุ้นกันนะคะ ชุดแรกนะคะ99นะคะ90นะคะ94นะคะ96นะคะ โซนต่อมานะคะ09นะคะ00นะคะ04 06นะคะ โซนต่อมานะคะ19นะคะ10นะคะ14นะคะ และ16นะคะ โซนต่อมานะคะ29นะคะ20นะคะ24และ26นะคะเนาะ ขอเพิ่มนะคะเนาะ เพิ่มกันอยู่ที่28นะคะ73นะคะ 63นะคะเนาะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ วันนี้นะคะ ความเป็นไปได้ที่น่าจะมาวันนี้นะคะ น่าจะติดอยู่ที่ เด่น6นะคะ รอง0นะคะวันนี้อ่ะ แอดเลือกเด่น6รอง0นะคะให้เพื่อนๆนะคะ6แรกนะคะ62นะคะ60นะคะ61แอดไม่เลือกเนาะเพราะเป็นตัวเดิมนะคะ อ่ะส่วนต่อมานะคะ73นะคะ และ28นะคะเนาะ ที่แอดเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบนะคะนะ เดี๋ยวมาคัดกันเนาะ อ่ะวันนี้คัดเน้นๆ3ชุดนะคะ ขอเลือกกันอยู่ที่60นะคะ62นะคะ73นะคะเนาะ จะอยู่ในโซนนี้นะคะที่แอดเลือก3ตัวเนาะส่วน28แอดไม่ได้เลือกนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบนะคะนะนี่จะเป็นลาวสูตรที่2นะคะ มาดูต่อกันเลย อ่ะย้อนหลังกันไป ก็ผิดหวังกันเลยนะคะเนาะ โอ้ย261นะคะ72นะคะ เหมือนเดิมนะคะเนาะวันนี้เรา หลุดกันไปนะคะเนาะส่วนนี้เข้าโซน1นะคะเนาะ นะคะ อ่ะหลุดกันไปนะคะวันนี้ขออภัยกับทุกท่านเนาะ แอดไม่มีนะคะ เนาะวันนี้เรา จะแก้ตัวยังไงนะคะหลุดกันจริงๆนะคะเนาะ อ่ะ ไม่ว่ากันเนาะมาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้จะติดอยู่ที่2 3 4 5นะคะ อ่ะ ติดที่2ที่3ที่4ที่5เนาะ มาดูคู่ ต่อมาเลยนะคะ26นะคะ27นะคะ28 และ29นะคะ โซนต่อมานะคะ36 37 38 39นะคะ46 47 48 49นะคะ65 56 57 58และ59นะคะเนาะ เพิ่มนิดหนึ่งนะคะเนาะเพิ่มอยู่ที่73นะคะ71นะคะ60นะคะ และ51นะคะ โซนนี้นะคะ เลขเด่นเนาะ ขอเด่นกันอยู่ที่สาย2นะคะ และ ไม่แน่ใจนะว่า มันจะมาโซนนี้กันไหมนะคะเนาะ ถ้าเป็นในโซนสูตรนะคะ มันจะติดอยู่ที่4 5 6นะคะเนาะ ในสูตรของแอดนะคะที่มีในนี้ จะมีอยู่ที่62นะคะ36 46 56นะคะเนาะ ส่วนถ้าเราจะเน้นนะคะ จะเน้นอยู่ที่ โซนนี้นะคะเนาะ อ่ะ เรามาเลือกกันในโซนนี้อยู่ที่6นะคะลอง เด่น2ลอง6นะคะ ชุดเด่นก็จะมีอยู่ที่27 28 29นะคะเพื่อนๆจะเห็นไหมคะนี่จะเป็นในสูตรตารางนะคะเนาะ แล้วเราจะมาคัดออกมานะคะเนาะ แอดก็คัดเน้นๆ4ชุดนะคะ ชุดแรกสาย2เนาะที่เด่นนะคะแล้วรอง6ก็จะมีอยู่ที่26 28นะคะ โซนต่อมานะคะ แอดขอเลือกอยู่ที่71นะคะและ51นะคะอ่ะโซนนี้ขัดไปโซนนี้เลยนะคะเนาะ นี่ก็เป็นในสูตรคัดเน้นๆ4ชุดนะคะ กับหวยลาวสูตรที่3นะคะเนาะ อ่ะ ก็ ใช้ความสามารถในการคัด เหมือนกันนะคะเนาะกว่าจะเลือกเลขออกมาได้นะคะเนาะ งวดที่แล้วแอดก็เลือกเลขให้กับเพื่อนๆไปนะคะที่62กับ60เนาะอ่ะ นะคะ62 60ไปโผล่อะไร61นะคะ มัน พลิกล็อกกันยังไงไม่รู้นะคะเนาะวันนี้นะคะ อ่ะ วันนี้เรามาจับให้คั้นมั่นให้ตายกันเลยนะ ไม่หวังไม่รู้ว่ามันจะกระโดดอีกไหมนะคะเพื่อนๆอ่ะ อย่าลืมนะคะ กันกันไว้เนาะ อ่ะวันนี้ลาคลิปนี้ไปนะคะ อ่ะ อยากให้เลขรัฐบาลกับเพื่อนๆอยู่นะคะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าเนาะ ฝากเลขรัฐบาลไปนะคะเนาะ อ่ะ เพื่อนเพื่อนชอบนะคะ เอาตรงใกล้ๆนี้เนาะ อ่ะ เลขรัฐบาลนะคะ ฝากหน่อยนะคะเนาะ นะคะอ่ะ แอดฝากไปนะเพื่อนๆชอบนะคะ เลขรัฐบาลเนาะ อ่ะมันก็จะเป็นเลขที่แบบ แอดคัดมานะคะเนาะ เป็นในสูตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดไปเลยนะคะเนาะ พรุ่งนี้ด้วยนะออกแล้วด้วย นะคะ ของวันที่1เนาะ ฝากกันไปนะคะเนาะ ชมคลิปลาวแล้วก็พิจารณาคลิปหวยนี้กันเลยนะคะแอดจะไปลงให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้รัฐบาลออกเพื่อนๆจะเห็นเลขช้านะคะกับในคลิปเนาะเอาล่ะคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ